เดี๋ยวก็ทิ้งรอยนิ้วมือไว้หรอก
มา ฉันเปิดเอง
บริษัทผัวเธอยังมีคนทำงานอยู่ไหมเนี่ย เหมือนบริษัทร้างเลย
มีสิ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้เข้าบริษัทนานแล้วอะ
แล้วยังไงล่ะ จะให้ปล้นอะไร ไหนละตู้ทรงตู้เซฟอะ
ฉันก็ไม่รู้ว่าช่วยกันหาสิยะ
นี่ บิลทวงหนี้ทั้งนั้นเลยนี่ มีแต่ยอดค้างชำระหนี้ของเดือนล่าสุดก็มีนะ
เฮ้ย ไอมา
ใช่เหรอ
ฉันไม่ได้ทิ้งเมีย ฉันให้อิสระเขาต่างหาก ที่ฉันทำอ่ะ เพราะฉันรักเขาเว้ย ตอนนี้ธุรกิจฉันล้มละลาย ฉันไม่มีเงินดูแลเขาแล้วอ่ะ เงินที่ฉันส่งไป เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่ฉันมี ไม่เป็นไรหรอก ค่อยหาใหม่ ฉันไม่โทษเขานะ เพราะทุกอย่างที่ฉันก็เต็มใจให้เขา ไม่ใช่ความผิดเขาหรอก พึ่งซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ย
ก็พวกกระเป๋าแล้วก็เสื้อผ้า
ไอ้ว่าที่มีมันก็เยอะอยู่แล้วนะพึ่งพอๆบ้างเถอะ
ที่รักขาเพิ่งอยากได้มือถือใหม่อ่ะ
เครื่องเก่ายังไม่ครบปีเลยพังแล้วเหรอพึ่ง
มันก็ยังไม่พังหรอก แต่ว่าอยากได้อีกรุ่นน่ะ เอาไว้ไปดูคอนเสิร์ต นะ รุ่นนั้นมันซูมได้ไกลแล้วก็ภาพไม่แตกด้วย ไอซื้อให้พึ่งหน่อยนะ นะ
สั่งอะไรมาอีกแล้วพึ่ง
อ๋อ เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่อ่ะ สั่งเครื่องฟอกอากาศมา ไม่ได้มีแค่เครื่องฟอกอากาศนะ เพิ่งสั่งทีวีมาใหม่ แล้วก็สั่งแอร์มาติดห้องเสื้อผ้า แล้วก็มีที่ทำน้ำร้อนด้วย
ฮะ ทำไมพึ่งสั่งมาเยอะจังแล้วแต่ละอย่างก็ไม่จำเป็นเลยพึ่ง
จำเป็นสิ อย่างห้องเสื้อผ้า พึ่งก็ต้องใช้เวลาแต่งหน้าแต่งตัวนะ น่าจะติดตั้งนานแล้วด้วย แล้วยิ่งช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วยนะ เครื่องฟอกอากาศจำเป็นมาก
แล้วทีวีล่ะซื้อมาก็ไม่เห็นเคยดูเห็นนั่งเล่นแต่มือถือ
ก็เอาไว้ดูด้วยกันไง อย่างเครื่องทำน้ำร้อนน่ะ ที่มีมันก็เก่าแล้ว
แต่มันเยอะเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
ขอบใจนะที่เป็นห่วงฮัลโหลครับมาถึงบ้านแล้วเหรอครับครับครับเดี๋ยวผมไปตอนนี้เลย
นี่เธอไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยเหรอ
ไม่อ่ะ ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย
แล้วเจ้ายังไงต่อ แยกย้ายได้หรือยัง
ทั้งหมดมันเป็นความผิดฉันเองแหละ ไอ้ เพิ่งกลับมาแล้ว
แล้วฉันก็เอาเงินมาคืนด้วยไม่อยากได้ละ
พวกคุณสองคน คือโจรเรียกค่าไถ่เหรอ
เพิ่งรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ ทำไมไอไม่เคยบอกอะไรพึ่งเลยอ่ะ
พึ่งรู้ได้ไงอ่ะ ใครบอกพึ่ง
เอาเป็นว่าเพิ่งรู้ละกัน เราสองคนมาเริ่มต้นใหม่กันเถอะนะ
ตอนนี้ไอไม่มีเงินแล้ว อย่ามาลำบากกับไอเลย
ก็นี่ไง เงินสามล้านก้อนสุดท้าย สองคนนี้เขายอมคืนเราแล้ว
แล้วทำไมพวกคุณสองคนถึงเลือกจะนำเงินมาคืนล่ะครับ
ฉันเห็นสภาพพวกเธอสองคนแล้วอะ ก็ไม่ต่างจากพวกฉันเลย ไม่ต้องอิจฉาไปหรอกจ้ะฉันให้เธอได้มากกว่า อืมเอาไปสองพัน
โห ขอบคุณนะครับพี่คนสวย ขอบคุณครับสุดสวยของผม
ตัวเองฝั่งนู้นเขาให้มากกว่า
งั้นส่ง คิว อาร์ code มาเลยค่ะ เดี๋ยวเจโอนให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ไม่ต้องน้อยใจนะเดี๋ยวเจ๊ให้เพิ่มหนัก
โหน่ารักที่สุดเลยครับเจ๊
ไม่เป็นไรนะครับเจ๊ ผมดูแลเจ๊เอง
ถ้าสิ้นเดือนนี้แกไม่จ่าย เตรียมย้ายของจากห้องไปได้เลย
ๆจ่ายแน่ค่ะอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะพวกเรากำลังตกงานอยู่
อยู่กันตั้งสองคนเดือนละไม่กี่พันยังไม่มีปัญญาจ่าย
เป็นไงบ้างติดต่อได้ไหม
ติดต่อไม่ได้เลยอะมะเดื่อ มันเอาเงินฉันไปหมดเลยอะแก
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไปไว้ใจผู้ชายมันมากคิดยังไงเนี่ยให้มันถือเงิน
ก็ฉันไม่คิดนี่ว่ามันจะมาหลอกกันน่ะ
แล้วจะยังไงต่อดีละทีเนี้ย เงินฉันก็ไม่เหลือละเจเฟิร์ดอะก็ทวงค่าเช่าฉันทุกวันเลยอะ
นั่นดิ งานก็หาไม่ได้ หรือเราจะต้องไปนอนใต้สะพานลอยกันแล้ววะ
ว้ายฉันไม่เอาด้วยหรอกนะฉันว่าต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้แน่
แล้ววิธีอะไรล่ะมะเดื่อ ฉันยังไม่อยากอดตายนะ นี่แหละพวกเราสองคนถึงกลายมาเป็นโจรอะแต่ก็ทำไม่ลง
เดี๋ยวเพิ่งจะขายแบรนด์เนมทุกชิ้น แล้วก็เอาเงินมาตั้งตัวนะ
แต่ไอ้มีหนี้มากกว่านั้น ยังไงก็ไม่พอหรอก
ไหนๆเราก็ชะตากรรมเดียวกันแล้ว งั้นเรามาร่วมมือกันนะ งั้นเรามาสู้ไปด้วยกันนะ เย้
เย้
แต่แฟนเธอเอาแต่ใจเหมือนกันเนาะ
ส้มตำนางโจรมาแล้วจ้า
ตำป้นใจกระเทยตำอร่อยทุกคำแน่นอนจ้า เชิญก่อนค่ะเชิญก่อนค่ะในร้านมีที่นั่งอยู่ค่ะกินอะไรดีคะ
ยำอร่อยอร่อยทางนี้เลยค่ะ
เชิญมาในร้านก่อนได้เลยนะครับ วันนี้ขายดีมากเลยนะสองร้านของเราอ่ะได้กำไรมาต้องสองพันห้า
งั้น เราแบ่งกันคนละห้าร้อยดีไหมแล้วก็อีกห้าร้อยก็ไปฉลอง
ก็ดีนะ
ไป โอ้ยนี่ผัวฉันจ้าแกไปเดินกับมาเดือเลย
ไปมาดิอ่ะ